ค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถเบิกจากประกันของเราหรือประกันของคู่กรณีคลิปนี้มีคำตอบครับ ในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุนะครับรถสองคันมาชนกันเนี่ยในการเบิกค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเราที่เป็นฝ่ายผิดเนี่ยไม่สามารถเบิกค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถได้นะครับ ต้องเป็นฝ่ายถูกเท่านั้นครับที่สามารถเบิกค่าขาดประโยชน์นี้ได้ แต่เดี๋ยวนี้นะครับ บางบริษัทบางแคมเปญครับ ถ้าเราเป็นฝ่ายผิดเนี่ยก็สามารถเบิกได้นะครับ ตรงนี้เขาจะมีวงเงินบอกในหน้ากรมธรรม์นะครับว่าเราเนี่ยสามารถได้ค่าชดเชยตรงนี้นะครับ วันเท่าไหร่ ท่านไหนนะครับที่สนใจแคมเปญนี้ครับหรืออยากรู้นะครับ inbox มาถามอุดมศักดิ์ประกันภัย หรือคอมเมนต์ถามมาที่หน้าเพจก็ได้นะครับ หรือจะโทรมาก็ได้นะครับ อุดมศักดิ์ประกันภัยยินดีให้บริการปรึกษาฟรีครับ เรื่องแบบนี้เราต้องรู้ไว้นะครับ จะได้ไม่ต้องไปทะเลาะกับบริษัทประกันครับ ด้วยความห่วงใยวันนี้ครับ ถ้าคุณอยากมีที่ปรึกษาด้านประกันภัยส่วนตัวครับ จะทำพรบหรือประกันรถยนต์ครั้งใดนะครับ ให้ติดต่อมาหาผม อุดมศักดิ์ประกันภัยศรีกรุงโบรกเกอร์ครับ เราคือทีมงานมืออาชีพ ที่นี่เราไม่แข่งขันแต่เราแบ่งปันครับ